เช้านี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมหกเก้านะครับพอดีผ่านมาทางนี้นะครับก็เลยมีโอกาสได้แวะ พาเพื่อนสมาชิกดูสวนทุเรียนสวน ที่ใช้ต้นใหญ่ปลูกนะครับที่ถ่ายลงคลิปอยู่แล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกดูอยู่หลายครั้งนะครับ ดูสภาพต้นทุเรียนในภาคเช้านะครับ ตอนเช้านี้ดูเหมือน หนึ่งดูเหมือนเป็นเชื้อราอยู่นะครับใบ ก็จะไม่ค่อย สมบูรณ์มากนักนะครับ เหมือนกับ เป็นเชื้อราเข้าด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนกับเค็มปุ๋ยด้วยนะครับ แต่ดู <coughs> ครับ ฮะ อ๋อเดี๋ยวดูแป๊บนึง ครับ ครับ นี่ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ เอ่อ ใบทุเรียนนะครับ ที่ในตอนเช้าๆนะครับก็ดูเหมือนจะขาดธาตุอาหารนะครับ ขาดธาตุอาหารด้วย แล้วก็เป็นเหมือนกับอาการเค็มปุ๋ยด้วยดูที่ต้นคอมันนะครับเนี่ย คอมันในตรงนี้ครับเนี่ย คือมันจะยาวพอยาวแล้วก็คือนั้นคือในเรื่องของไนโตรเจนค่อนข้างสูง นะครับ ก็จึงจะทำให้ <coughs> ใบนี้ไหม้แล้วก็เชื้อราเข้าด้วยนะครับ ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับใบไม่ใหญ่ใบไม่ใหญ่นี่คืออาหารไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนสมาชิกถ้าใบไม่ใหญ่ ใบไม่ใหญ่อาหารไม่เพียงพอใบไหม้นั่นคือเค็มปุ๋ยแล้วก็เชื้อราก็จะเข้าซ้ำนะครับ ในต้นนี้ใบนี้ต้องอยู่ประมาณนี้ครับใบมาตรฐานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับใบจะใหญ่ประมาณนี้ ครับนี่แต่ต้นนี้อาการดีนะครับอาการดี ถ้ามีเครื่องวัดค่า พี เอช นะครับบาง บาง ส่วนนะครับ ที่เป็นในลักษณะนี้เป็นภาพที่แบบ นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนดินเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดก็คือดินไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นทุเรียนนะครับเพื่อนสมาชิกถึงเราจะใส่ปุ๋ยไปก็ดีหรือจะให้น้ำราดนิวมิกฟูวิก หรือจะใส่สารปรับสภาพดินนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าดินบางทีดินเป็นกรด <coughs> ถ้าเราไม่ได้วัดดูนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยจะปลดปล่อยธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นเท่าไหร่นักนะครับในเรื่องนี้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอยู่พอสมควรนะครับ ดูสภาพตอนนี้นะครับดินหน้าดินแห้งนะครับหน้าดินแห้งแต่ก็น่าจะ มีความชื้นอยู่ด้านล่างนะครับดูเหมือนมีฟางมากบนะครับเอาฟางมากบด้านข้าง เอาฟางมากบ อยู่ไกลพอสมควรนะครับ ห่างออกมาประมาณสักเมตรหนึ่งประมาณนี้แล้วก็เปิดหน้าดินนะครับเปิดหน้าดินให้แห้ง เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้ ดินนี้มีความชื้นจัดนะครับมีความชื้นจัดมากเลยนะครับนี่ มีความชื้นจัดแล้วก็อุ้มน้ำนะครับจึงทำให้ทุเรียนนั้นนะมีเชื้อราเข้านะครับเชื้อราเก่าๆยังเห็นอยู่นะครับ ยังมีอยู่ แต่ต้นนี้ยอดถือว่าใช้ได้นะครับใบอ่อนออกมาดีแต่ใบมันเล็กนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกครับถ้าเผื่อสวนท่านใดนะครับใบเล็กอย่างนี้นะครับเนี่ยใบเล็กขนาดนี้คือยอดเล็กยอดใหม่ใบใหม่นะครับใบใหม่ถ้ามันเล็กๆอย่างนี้นี่นี่ มันขาดธาตุอาหารรองเสริมนะครับเนี่ย ขาดธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ถ้าใบเหลืองเล็กอย่างนี้นะครับขาดในเรื่องของซิงค์สังกะสีด้วยในเรื่องของแมงกานีสด้วยในเรื่องของธาตุเหล็กธาตุทองแดงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเสริมเติมให้ในช่วงนี้นะครับยอดยอดประมาณนี้แหละยอดอ่อนประมาณนี้ ให้เพื่อนสมาชิกใช้ในสูตรปุ๋ยสูตร ที่เป็นอาหารรองเสริมนะครับที่เป็นมิกนะครับมิกดีอ่า ที ดี ที เอ นะครับแล้วก็ผสมกับซิงค์บวกซิงค์เข้าไปเพิ่มอีกนะครับ ซิงค์บวกเข้าไปเพราะช่วงนี้เป็นอากาศที่สวิง พอมันเป็นสวิงยังไม่พอนะครับก็คือมัน ในเรื่องของการชะลอในการดูดธาตุอาหารเนี่ยมันค่อนข้างมีสูงนะครับมันสูงมันไม่ค่อยกินอาหารนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับเพราะช่วงนี้มันทั้งหนาวด้วยทั้งร้อนด้วยทั้งลมด้วยทั้งน้ำค้างด้วยนะครับก็เรียกว่ามันสะบัดร้อนสะบัดหนาวนะครับ ทุเรียนจะไม่ค่อยกินกินอาหารเท่าไหร่มากนักนี่โคกนี้ก็ถือว่าจริงๆลำต้นนี้ก็ถือว่าลำต้นใหญ่อยู่นะครับยังไม่แตกกิ่งก้านแต่ก็จะมีแตกตามนี้อยู่นะครับนี่ รากก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ รากไม่ค่อยเดินเท่าไหร่จะต้องรอดูทุเรียนนี้จะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนนะครับในการในการปรับสภาพนะครับจากหนาวจัดนะครับแล้วก็ไป ร้อนจัดร้อนจัดก็ถ้ามันนอกอากาศมันก็จะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนจึงจะฟื้นเข้าไปสู่ฤดูฝนนะครับถ้าฝนน้ำท่วมดินแฉะนะครับหรือน้ำขังพายุเข้าอย่างตลอดอย่างเงี้ย มันก็จะออกอาการนะครับออกอาการที่เหมือนกับ ใบมันสลดแล้วมันดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้เพราะรากขาดอากาศมันก็จะใช้เวลาถึง สองถึงสาม เดือนนะครับหลังจากนั้นมันก็จะฟื้นนะครับจะฟื้นตัว นะครับจากนั้นมันก็จะฟื้นตัวของมันนะครับฟื้นตัวก็เข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ผมสังเกตดูมันจะใช้เวลาอย่างเร็วที่สุดสองเดือนนะครับทุเรียนเนี่ยเร็วที่สุดสองเดือน ถ้าช้าสุด นะครับช้าไปอีกก็ประมาณสักสามเดือนนะครับมันจะปรับสภาพ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเข้านะครับก็ต้องใช้เวลาสองถึงสามเดือน นะครับมันเหมือนกับครบรอบใบมันพอดีนะครับ หนึ่งยอดหนึ่งรอบใบก็ใช้เวลาอยู่สามเดือนประมาณนั้นนะครับมันก็จะได้หนึ่งยอดใบพอดี นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน บางทีลำต้นไหนที่เชื้อราเข้าเราตัดกิ่งตัดยอดนะครับ ที่มันแห้งมันมันผุมันเน่าออกนะครับ ต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือน มันจึงจะปรับแล้วก็แทงยอดใหม่ออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเสียเวลาทุเรียนก็จะกลายเป็นทุเรียนที่โตช้านะครับ เพราะว่ามันจะมาสตันนะครับ สตันด้วยอากาศ สตันด้วย ดินฟ้าอากาศนั่นแหละนะครับ ในเรื่องของโรคด้วยนะครับ ถ้ามีเชื้อราโรคอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็เชื้อราเข้านะครับ ถ้าเราตัดยอดตัดกิ่งที่มันแห้งมันมัน เสียไปนะครับ หรือตัดยอดออก ต้องฟื้นฟูสภาพดินต้องใช้เวลาถึงสามเดือนนะครับ ถึงสามเดือน นี่ก็ประมาณเดือนพฤษภาถ้าตัดเดือนนี้มกราก็พฤษภานู่นแหละครับเนี่ยมันจึงจะแทงยอดใหม่ให้เราเห็นนะครับ ให้เราชื่นใจอย่างนี้เป็นต้น ทุเรียนนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ดิน ดินไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารก็มีผลนะครับ มีผลต่อการเจริญเติบโต แล้วสภาพอากาศสวิงก็มีผลต่อการเจริญเติบโต แล้วก็เชื้อโรคเชื้อรานะครับ แมลง เข้าไปทำลายนะครับ ก็มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องหนึ่งต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจในเรื่องของดินด้วย เข้าใจในเรื่องของการรดน้ำด้วย แล้วก็เข้าใจในเรื่องของ เอ่อ อาการที่เขาแสดงออกทางใบด้วยนะครับ <coughs> ว่าเขาขาดธาตุอาหารอะไร แล้วเขาเป็นอะไร เขาเป็นโรคหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องอาศัยเวลาอยู่กับเขานะครับ แล้วก็สังเกตเช้าเย็นนะครับ ก็สังเกต ทุกวันนะครับ แล้วก็จะเกิดทักษะเองนะครับ แล้วก็ถ้าเจอปัญหาก็แก้ตามเหตุที่มันเกิดนะครับ ก็ดู คลิปด้วยนะครับ แล้วก็ศึกษาด้วยหลายๆอย่าง อย่างนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่ ก่อนหน้านี้อาจจะให้ เคมีเยอะไปนะครับเนี่ยมันก็จะ สลัดใบพอสลัดใบปุ๊บมันก็จะเป็นกิ่งเน่าไปนะครับ กิ่งแห้งไปสลัดใบนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นอาการของเค็มปุ๋ยนะครับ เพราะว่ายังมียอดเนี่ย ดูก้านยอดเนี่ยครับก้านยอดตรงนี้มันยาวๆนะครับเนี่ยก้านยอดมันไม่โป่งพอไม่โป่งแล้วมันยืดมันยืดด้วยไนโตรเจนนะครับ แล้วมันเกินพอมันเกินปลายใบมันก็เลยไหม้นะครับปลายใบมันไหม้ แล้วก็รากก็ไหม้ด้วยมันก็เลยสตันเค็มปุ๋ยนะครับ ก็เชื้อราจึงเข้าซ้ำนะครับ สิ่งที่จะปรับแก้ก็คืองดปุ๋ยเคมี แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีแต่ใส่ในระยะ ห่างแล้วก็ ใส่ห่างด้วยใส่น้อยด้วยแล้วก็ลดน้ำให้ถึงนะครับ แต่ถ้ากรณีถ้าออกอาการในการเค็มปุ๋ยนะครับคอหักๆนี้นะครับ คอหักๆคอโค้งๆเงี้ยถือว่าเค็มปุ๋ยมาก่อนนะครับก่อนที่จะสลัดใบสลัดกิ่งนะครับ แล้วก็มาปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ ใช้ไตรโคเดอร์มา ราดทางโคนด้วยนะครับเพื่อฆ่าเชื้อราที่ มันเข้าทางระบบรากเพราะว่ารากเขาไหม้นะครับรากถูกทำลายจากอาการเค็มปุ๋ยก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนอย่างที่กล่าวแล้วนะครับมันจึงจะหายนะครับแต่สิ่งที่จะเสริมเติมได้ตอนกรณีที่ กรณีที่เขากินอาหารไม่ได้นะครับถ้าเขากินอาหารไม่ได้ก็ต้องช่วยทางใบนะครับก็ฉีดทางใบนะครับพวกสาหร่ายอะมิโนพวกฮิวมิกฟูวิกนะครับก็สามารถที่จะช่วยได้อาหารรองเสริมเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะซิงค์ธาตุสังกะสีนะครับต้องเสริมเติมให้เขาด้วยนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับที่จะ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับว่าอัปเดตในสวนทุเรียนสวนนี้นะครับเมื่อผ่านพ้นฤดูฝนไปแล้วนะครับเขาเป็นอาการแบบไหนอย่างไรนะครับ น่าจะครบหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปี ประมาณอันนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ ดูเหมือนจะปลูกเดือนพฤษภาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพฤษภาหรือเมษานี่แหละต้องไปดูคลิปแรกๆที่ผมถ่ายนะครับ ก็แต่ยังไม่ถึงปีนะครับแต่ยังไม่ถึงปีก็น่าจะเหลืออีกสักเดือนสองเดือนยากอ่าน่าจะครบรอบปีแต่ก็ได้ทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ต้นใหญ่ต้นเท่าแขน นะครับก็เป็นพุ่มสวยงามนะครับแต่ถ้าได้อย่างนี้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับประมาณนี้เพราะเราใช้ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ราคา สองพัน บาทมาปลูกนะครับหนึ่งรอบปีก็จะเห็นผลประมาณนี้เกิดถ้ามันสวยงามและต้นไหนที่มันเดินได้ดีนะครับมันก็คุ้มนะครับ ย่นทั้งเวลานะครับ นะครับแล้วก็ทำให้เรานั้นนะครับมีกำลังใจในเรื่องของการที่จะดูแล แล้วก็ปลูกต่อไปก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ